เรานะคะมีอำนาจมากที่สุดนะคะในการที่จะเสริมดวงของตัวเองนะคะเพราะว่าอะไรดวงก็คือผลของกรรมนั่นเองนะคะดวงดีก็คือผลของการกระทำดีนะคะมันไล่เรียงลำดับมาตั้งแต่อดีตชาตินั่นแหละนะคะแล้วเรามามีปฏิสนธิจิตในครรภ์มารดาแล้วก็มามีประวัติการใหม่อะไรแบบเนี้ยนะคะเนี่ยนะคะมันก็ประมวลผลออกมานะคะให้เราได้อัตภาพร่างกายขันธ์ห้ารูปร่างหน้าตาอย่างนี้ผิวพรรณแบบนี้เกิดในพ่อแม่แบบนี้ตระกูลแบบนี้มีนิสัยใจคออย่างไรชอบกินอะไรอะไรต่างๆมันเรื่องของกรรมทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็รวยหรือไม่รวยเนาะพอมาเกิดในตระกูลพ่อแม่มีสตังค์หรือเปล่าหรือแบบต้องลำบากแต่เด็กอะไรแบบเนี้ยนะคะมันกรรมล้วนๆนะคะดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยแหละนะคะที่จะผลิตดวงดีให้กับตนเองได้นะคะมันก็ไม่รวมถึงแบบอำนาจบารมีคำอธิษฐานจิตของครูบาอาจารย์ที่เมตตาเนาะแต่ว่ามันของท่านเนี่ยเราก็จะมีโอกาสนะเขาเรียกว่า กรรมดีของเราเนี่ยมันจะเปิดโอกาสเป็นบางครั้งบางคราเท่านั้นเองนะคะที่เราจะได้รับพลังงานต่างๆเหล่านั้นรวมไปถึงเครื่องรางวัตถุมงคลด้วยนะคะมันไม่ใช่ว่าโหส่งผลตลอดเวลาปัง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 อะไรเงี้ยคือวัตถุมงคลการอธิษฐานจิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็น เทวาอธิษฐานจิตคือเทพอธิษฐานจิตมาแบบส่งพลังให้หรือว่าเป็นพระเกจิที่แบบมีเมตตาสูงๆเป็นพระโพธิสัตว์เป็นสายนั้นนะคะอะไรแบบเนี้ยนะคะคือพลังท่านก็จะหมุนเวียนนั่นแหละนะคะหมายถึงว่าในวัตถุนะเป็นพลังที่หมุนเวียนอยู่ในนั้นนั่นแหละนะคะท่านอาจจะใช้คาถากำกับหรือพลังจิตของท่านกำกับอะไรแบบเนี้ยแต่นะคะ พลังก็คือพลังนะคะจิตเราตรงนี้มันเอาอะไร มาเชื่อมต่อกันนะให้พลังมันส่งผลมาให้กับ ขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้าทั้งรูปขันธ์ ทั้ง จริงๆทั้งรูปขันธ์แล้วก็นามขันธ์นามขันธ์ก็คือความรู้สึกนะคะความรู้สึกที่เรามีต่อสิ่งที่เรามีหรือไม่มีนะคะนั่นก็คือมีเงินเรารู้สึกดีใจนะคะมือที่จับเงินน่ะมือมันไม่รู้เรื่องหรอกตานะคะมันแค่เป็นอุปกรณ์ให้ใจเรารู้สึกแค่นั้นเองอย่างเงี้ยนะคะมันก็คือเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดวงดีเฮ้ยถูกลอตเตอรี่อะไรแบบเนี้ยนะคะเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างกรรมคือดวงดีดวงไม่ดีไอ้ตัวใจอะรู้สึกที่สุดนะคะหน้าผมจมูกคอไม่รู้สึกอะไรกับเรานะคะมันไม่รู้สึกอะไรกับเราแต่มันเป็นเครื่องมือให้เรารู้สึกเจ็บรู้สึกปวดได้เท่านั้นเองรู้สึกสบายรู้สึกหนาวรู้สึกร้อนเนาะดังนั้นเนี่ยนะคะ แต่ว่าอันนั้นเรื่องของพลังงานของวัตถุมงคลเนาะแต่ว่า ทีนี้นะคะคนที่เขาได้ผลกับวัตถุมงคลกับการแบบนึกถึงครูบาอาจารย์ที่มีพลังงานอะไรแบบเนี้ยก็คือมีบุญสัมพันธ์มาด้วยกันนะคะแล้วก็มีกรรมดีบางชนิดที่มันเปิดโอกาสให้โอ้โหพลังงานถ่ายเทมาตลอดเวลาเลยอันนี้ก็เป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่งนะคะแต่คนส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะสินะคะพี่มิ้นเองก็ไม่ใช่ว่าอธิษฐานได้ตลอดมีโอ้โหสร้างท่านไว้ตามจุดต่างๆหรืออะไรไม่ใช่ขอพรแล้วเสกปิ้งปิ้งปิ้ง <laughs> เรานะคะท่านไม่ได้มาสนับสนุนให้เรา มาได้ผลแบบนั้นน่ะนะคะแต่โอเคเป็นเทวานุสติแหละนะคะ จะได้แบบเป็นกำลังใจในการปฏิบัตินะจะได้ตื่นมาอย่าขี้เกียจอะไรเงี้ยนะคะเราก็มีกำลังใจในการปฏิบัตินะคะดังนั้นเราก็มานะอัตตาหิอัตโนนาโถนะคะเทพเป็นเพียงกำลังใจสำหรับบางคนนะอย่าไปโกรธท่านเลยนะคะท่านก็มีขอบเขต limit เหมือนกันไม่ใช่ท่านจะช่วยได้ทุกอย่างอิทธิฤทธิ์เนี่ยมันได้ผลบนโลกทิพย์นะคะแต่มันได้ผลน้อยในโลกธาตุนะคะดังนั้นเราจะต้องเข้าใจดังนั้นฤทธิ์ที่เกิดจากบุญต่างหากเนาะที่จะช่วยเหลือเราได้และบุญนี้ไม่มีใครสร้างให้เราได้เราต้องสร้างด้วยตัวเองมีจิตใจที่บริสุทธิ์ในการสร้างบุญทานบารมียังไม่มีไม่เป็นไรยังไม่ต้องบริจาคอะไรแต่ว่าบริจาคที่เป็นสิ่งของไม่มีทรัพย์ไม่เป็นไรบริจาคเป็นน้ำใจก็ได้นะคะเป็นความรู้ก็ได้เป็นอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือไม่ก็ รักษาศีลนะรักษาศีลเนี่ยจริงๆถ้าเราเข้าถึงอานุภาพของศีลได้เนี่ยโอ้โหมันมีพลังงานแล้วเราจะเกิดความภาคภูมิใจมากเลยนะคะและก็นะคะการยกระดับจิตเนาะการแบบนี้การเจริญสติยกระดับจิตจิตที่มันตกอยู่ในห้วงของความคิดความทุกข์ความกังวลยกมันขึ้นมาเอ้ยเท่าทันความคิดเฮ้ยไม่เอาละตื่นตื่นตื่นส่างส่างส่างนะคะอันนี้ก็คือเท่าทันเบื้องต้นนะคะเท่าทันมากกว่านั้นก็โหเห็นความคิดเกิดดับโหอันนี้ยิ่งประเสริฐเข้าไปใหญ่เลยนะคะดังนั้นเนี่ย เราเนี่ยแหละนะคะตัวที่จะเสริมดวงให้กับตัวเองได้สุดยอดที่สุดเลยมีอำนาจที่สุดเลยนะคะดังนั้นมาเสริมดวงด้วยกันค่ะ